สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในช่องหมีกาเมะ วันนี้ผมก็จะมารายงานข่าวสารในวงการซีรีส์จีนกันอีกเช่นเคย โดยล่าสุดทางค่าย WeTV ก็ขึ้น list ซีรีส์ราชบุตรเขยที่รัก เป็นซีรีส์ที่รอออกอากาศแล้ว หลังจากที่ซีรีส์เรื่องนี้ก็ได้รับใบอนุญาต on air มาตั้งแต่เดือนกันยายนปี 2024 และก็ดองยาวมาเรื่อย ซึ่งซีรีส์เรื่องนี้ก็เป็นการประกบคู่กันระหว่างหวังจื่อฉี พระเอกหนุ่มมาดละมุนจากซีรีส์กวนรักงานแต่งทิพย์กับนางเอกสาวหลูอี้เสี่ยวจากเรื่องพร5ประการ แฟนๆซีรีส์จีนก็รอติดตามชมกันได้เลย เร็วๆนี้ทาง WeTV ซีรีส์ราชบุตรเขยที่รัก หรือในชื่อภาษาอังกฤษว่า Serendipity ก็ดัดแปลงมาจากนิยายบนเว็บไซต์เรื่องปังเซี่ยกุ้ยซื่อของนักเขียนลั่วหลี ฉางเว่ย ซีรีส์ก็จะเป็นแนวจีน costume โบราณ รักโรแมนติกนำแสดงโดยหลูอี้เสี่ยว มารับบทเป็นเจียนหมิงซู สาวน้อยความจำเสื่อมที่พยายามค้นหาอดีตของตัวเอง ส่วนพระเอกก็จะเป็นหวังจื่อฉี มารับบทเป็นลู่ฉางข้าราชการหนุ่มและก็อดีตคนรักของเธอ ส่วนผู้อำนวยการสร้างก็จะเป็นคุณเฉินเจียหลินนะ ซึ่งคุณเฉินเจียหลินเนี่ยเขาก็มีซีรีส์ดังๆ ที่แฟนๆซีรีส์จีนเนี่ยรู้จักกันดี เช่น หงเลิงระบำในปี 2020 ตำนานรักช่างภูษาซีซั่นที่ 1 ในปี 2021 แล้วก็ซีซั่นที่ 2 ในปี 2023 ส่วนผลงานล่าสุดก็คือตำนานเลือดฟีนิกซ์ในปี 2023 เป็นต้น ซีรีส์ราชบุตรเขยที่รักก็จะมีขนาดความยาวทั้งสิ้น 40 ตอนจบ แล้วก็มีกำหนดจะ on air เร็วๆนี้บนแพลตฟอร์ม WeTV สำหรับเรื่องย่อของซีรีส์ราชบุตรเขยที่รัก ก็จะกล่าวถึงเจียนหมิงซู ก็รับบทโดยหลูอี้เสี่ยว บุตรสาวของเศรษฐีเจียนที่ร่ำรวยที่สุดในเมืองเจียนหนิง ผู้เฒ่าเจียนนั้นทำธุรกิจค้าขายเครื่องประดับและก็ทองคำเขาก็เลยมีเงินมากมาย แต่ว่าก็ยังขาดบารมี เขาจึงได้เลี้ยงดูเหล่าบัณฑิตหนุ่มจากตระกูลที่ยากจน และก็ส่งพวกเขาเนี่ยไปสอบจองหวน และก็หวังจะให้ลูกสาวเจียนหมิงซูได้เป็นฮูหินของจองหวน โดยในบรรดาบัณฑิตหนุ่มเหล่านั้นก็มีลู่ฉางรับบทโดยหวังจื่อฉี ซึ่งตัวเจียนหมิงซูเนี่ยก็ชื่นชอบลู่ฉางอย่างจริงใจ แล้วก็ไม่ได้สนใจว่าเขาจะสอบได้จองหวนหรือไม่ นางก็ยังจะเลือกแต่งงานกับเขา แต่ว่าส่วนตัวลู่ฉางกลับรู้สึกว่าตัวเองเป็นเพียงเบี้ยบนกระดานของผู้เฒ่าเจียน และมักแสดงออกต่อเจียนหมิงซูไม่ดี ที่สุดทั้งสองก็ทะเลาะกัน จนกระทั่งลู่ฉางออกจากเมืองเจียนหนิงไป พวกเขาก็ไม่ได้คุยกันอีกเลย แต่แล้ววันหนึ่ง สกุลเจียนกลับประสบเคราะห์ร้าย ถูกกลุ่มโจรบุกปล้นชิงทรัพย์ และก็ฆ่าคนในตระกูลจนหมดสิ้น ระหว่างการหลบหนี เจียนหมิงซูพลัดตกจากหน้าผา แต่ว่าโชคยังดีที่ลู่ฉางได้ผ่านมาและก็ช่วยชีวิตนางเอาไว้แต่ว่าเจียนหมิงซูก็ได้รับความกระทบกระเทือนทางสมองจนความจำเสื่อมลู่ฉางไม่มีทางเลือกก็ต้องพานางไปยังเมืองหลวงด้วยเขาก็เลยโกหกว่านางคือน้องสาวของเขา จากเจียนหมิงซูก็กลายมาเป็นลู่หมิงซูทั้งสองคนก็เดินทางสู่เมืองหลวงลู่ฉางประสบความสำเร็จในการสอบเป็นขุนนางระดับสูงส่วนเจียนหมิงซูก็กลายเป็นที่หมายปองของเหล่าบรรดาหนุ่มๆลูกผู้ดีในเมืองแต่ว่าเรื่องนี้ก็รบกวนจิตใจของลู่ฉางนั่นก็เพราะว่าตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกันเขากลับหลงรักน้องสาวกำมะลอคนนี้อย่างไม่รู้ตัวในระหว่างที่เจียนหมิงซูเริ่มสืบหาอดีตของตัวเองลู่ฉางก็แอบให้ความช่วยเหลืออยู่อย่างลับๆเมื่อเจียนหมิงซูรู้ความจริงนางจะทำอย่างไรความรักของคนทั้งสองจะลงเอยกันอย่างไรก็ต้องรอไปติดตามชมกันต่อเมื่อตอนที่ซีรีส์ได้ออกอากาศแล้วเร็วๆนี้บน WeTV โอเคครับวันนี้ผมก็มาแนะนำซีรีส์ราชบุตรเขยที่รักหรือ Serendipity และก็เรื่องย่อกันประมาณนี้ก่อนท่านที่เข้ามารับชมคลิปผมแล้วชอบอยากจะสนับสนุนผมให้ทำคลิปแนวนี้ออกมาให้รับชมกันอีกเรื่อยๆก็สามารถเป็นกำลังใจให้ผมได้โดยการกดไลค์กด Subscribe หรือจะแชร์คลิปไปให้เพื่อนๆดูก็ได้ครับขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและก็ติดตามช่องหมีกาเมกันนะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ